สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 official ครับ แล้วก็เสี่ยเอ็ม
ครับผม
JO2 official นะครับเอ้ยทำไมเพิ่งตื่นได้นี่
ว้าย
นะครับ ไม่ได้นอนนะครับ แต่เสี่ยเอ็มก็น่าจะหลับไปแล้ว เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนนะครับ เออนะครับผม นี่นะครับก็จะได้ กลับนะครับผม อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้านะครับผม ก็จะได้ ขอตัวกลับ ไปบ้านนะครับผม ว้าวระวังลื่น
สุดยอดเลยครับฟังจากหูฟัง
โอ้ยเจ้าแมวอ้วน
เจ้าแมวอ้วน
เห็นว่าอย่างกับมือลงเหมือนเลย
จะได้กลับแล้วได้พ่อ
หายตัวอยู่มั้ง
จะกลับแล้ว
ใช่มิ้วเนี่ย
เอานอนนอนตื่นขึ้นมาค่อยกลับมาหากินข้าวค่อยกลับ
นอนแล้วฝากมาแล้ว
แอบนอนแล้วครับ
บ่
<laughs> เอ้าสวัสดีครับโอ้โห เออ
เจ้า
เป็นไงบ้าง
เจ้าแมวอ้วน
ชื่นใจไหมครับ
ก็ ชื่นใจอยู่ไม่อยากมากหมดแล้วเลย
<laughs>
เพราะอยากนอนอยู่ห่านหมดแล้วประทับใจ
ทำใจละ
ตอนนี้เหมือน
โอเคครับไปพ่อพักผ่อน
โอ้ ช่วงไหม
ครับ ก็เดี๋ยวได้เดินทางครับ ถ้านอนนี่ก็น่าจะยาวเลยพ่อ น่าจะหลับนู่นแหละ
พอแล้ว2 ทุ่มหมดแล้ว
ใช่ใช่ครับ ถ้าได้นอนแล้วก็ยาวเลยพ่อ
โอเคเดินทางปลอดภัย
โอเคครับผมครับ
แล้วเจอกันใหม่เสีย
ครับ
ฝากไว้ด้วยครับเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มเสี่ยโอ
<laughs> เสียบู้
ไอ้ตูนเชียงเสียงเจ้าสุดยอดครับ
แรงดีป่ะ
ดูครับ ดูไอ้ตัวขอบตาดำปีดูครับ กี่คืนแล้วครับ
ได้
3 มื้อ
ตั้งแต่พูดแล้ววันที่28พูดแล้ว
เออ
วันที่31
นะครับ แต่ละคน
ยังไม่ได้เลี้ยวจนจะไปยี่ห้อวันที่3ที่4
<laughs>
ที่5
ใช่ต้องซ้อมอีกเนาะซ้อมอีกซ้อมอีก
อันเนี้ย
อันเนี้ยแหละครับ ก็แก้ไขปรับปรุงเนาะ
เมนครับ
เออพัฒนา
ไม่พร้อม
ครับ นี่
เรียบร้อย
แล้วก็จะได้ทดลองตั้งเวทีไหมนี่
โอ้ไปทดลองไปทดลอง
<laughs>
อย่าให้มากแล้วก็ตั้งลิ้นด้วย
ตั้งเลย ครับผมโอ้ขอบคุณเสี่ยนนท์ครับ คุณบอสโจนะครับ ให้โอกาส
ครับ
เด็กน้อยคนนี้นะครับ โอเคครับ พักผ่อนครับ
ไปขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับ
ไปนอนแล้วบ่ไหวแล้ว
อันนี้ก็
พี่เหรอ
ก็ยีกลับดูแต่เจ้าของด้วยเลย
ฮะ
กลับสิ
บออยู่เขาอยู่ เมียน ไปเข้าไป
ไปโอเคครับพี่นนท์
พูดอะไรไปเนี่ย ลงทางเมียก็
ว้ายมันก็โสภาเท่านั้นตัวเมียมาอยู่แล้ว
เมียบ่อยู่นอนอยู่บอกว่านอนเมียน้องเมียบ่อยู่
<laughs> ได้ยินอยู่เด้อ
เอาเข้าไปในเขาอยู่
กลับแล้วนะครับบ๊ายบาย ครับ ไว้เจอกันนะครับคิดถึงแห้งนะครับ
หาปูหาปลาเลยพี่น้อง
เช้าที่สดใส แต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะสดใสไหม นะครับ เพราะว่า ง่วงแห้ง แต่ก็ค่อยๆขับรถไปนะครับ โอเคพี่นนท์สวัสดีครับพี่
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม
ครับสวัสดีครับ
มารถคันเดียวกันจริงนะ
พอดี รถออกไม่ได้ ทีมงานก็เลยแบบเอาเด็กน้อยก็เลย ต้องทิ้งรถไว้นี้
ไปเอาเสนียไปเลย
เอาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
เป็นไงดังเสียไหม
เสีย คอมเมนต์มีแต่เสียเสีย
ใช่ใช่ ผมก็ยังมีติดเสียเถอะโอเคครับพี่นนท์ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอ้ยเมื่อกี้เห็น 12 ล้อนะครับบอสโจนะครับอีซูซุกิก้า นะครับผมนี่ก็จอดไว้โดนแล้วนะครับ ได้สักโอ้ หลายมือเลยเด้ นะครับ รถ 12 ล้อนะครับรถแห่คันใหม่ นะครับผมก็เดี๋ยวรอ บอสบอกนะครับว่าจะทำโครงที่ไหน นะครับผมไอ้ เปิดพี่น้องหลายนะครับ
เด้อครับเชฟหนุ่มบันเทิง108ครับเชฟหนุ่มบันเทิง108
ครับช่อง
JO2 official ครับ
ครับโอเคครับผมฝากพี่น้องติดตามนะครับ
ช่องเบาตุ้งครับ
บ่าวตุงฝากอีกแล้วพี่น้อง
เอาก็ FC เสี่ยอาร์มเนาะ
ครับขอบคุณมีอะไรครับผม
นั่งเพิงบ่มีอีหยังล่ะของปลามาหาของปลามาฝากบอดบ่
ปลา โอ้ช่วงนี้ของปลาหายากครับ
หายาก
ฝากบ่ครับ โอ้ยฝากแล้วฝากแล้ว
ฝาก
โอ้ยฝากแล้วเอาฝากอีกเอา
ช่องนันนี่ JO1 Official
ก็เลยฝาก
นะคะ
ช่องเสี่ยอาร์มน้องเพิ่น
เสี่ยอาร์มนะคะเป็น
ฝากเลยครับ
สวัสดีครับฝากเลยนะครับช่องสอหนุ่มทะเบียน J1
นี่คนนี้ ติดตามเลย
ครับ
นะครับผม
ช่วยลุ้นนันนี่ให้ครบ 4,000 ชั่วโมงหน่อยค่ะวันนี้
โอเคครับ
อันนี้
จัดไปครับผม
นพพรชาแนลบอกว่า
สู้ๆครับพี่น้อง
ขอบคุณพี่นพพรนะครับ
โอ้ได้สดบ่ครับ
ครับพี่นพพร อยู่สปปลาวนะครับ
ปลาอ๋อใช่ใช่
ทีมงานเรา เป็นกำลังใจกันนะครับ
โอเคครับก็ เดี๋ยวผมเดินทางกลับนะครับผมก็ฝากครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้อง
ยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับทั้งสองเสี่ยครับ
ครับผม
ส่ง
เจมส์ก็จะได้กลับบุรีรัมย์ได้บัดทีนี้
เสี่ยนะครับอันนี้เสี่ยอันนี้ส่ง
ส่ง
ส่งสอครับ
อ๋อส่งสอ มีไฮโซไหมในนี้มีไฮโซปะ มีไฮโซปะนี่
ตอนมาทำไมมีคนขับคนละขับแต่ตอนกลับทำไม ขับเองอ่ะ
นี่เราพวกละครับอ่ะ พอดีไปเอารถมาขนของมาไล่แมวล่า
แล้วก็เจมส์ก็จะได้กลับบุรีรัมย์
แมนกลับบุรีรัมย์
ผมก็น่าจะ
ไปได้ปะนี่
โคราชดิ
โอ้เดิน
โอ้แยกจากกันเด้ ไม่อยากจากกันเลยนะครับผม
มือสองมือเลยพอกัน คิดฮอดอะเดี๋ยวมาเฮ็ดเด้
เฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปเว้ยได้เด้
หว่านแหเด้ เซียนเด้
เซียนนะครับ เดี๋ยวก็จะฝากติดตามเนาะ
เดี๋ยวมีรายการ
รายการนะครับผม อันนี้มือ อันนี้จะเป็นแบบไม่ได้เรียลไทม์เนาะ
ใช่ ก็
อาจจะเรียลไทม์นิดๆหน่อยๆ ให้ลง
อาจจะถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
เสีย
เสียเสียเลย หว่านแหนี่จอมสีกเลย
ว้าย เตรียมเซียนไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบุกบ้านเสี่ยเอ็มนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเปิดบ้านนะครับผม แล้วก็จะไปเปิดบ้านพี่หนุ่มสอทะเบียน ทำไมต้องชื่อนี้ เอาผมถามหน่อย ทำไมมันยาวแท้ เอา เอา ในใจนี่ก็ไหนๆแล้ว เอา
ชื่อนะครับ ชื่อช่อง พอดีงานตัวเองผมอยู่ทะเบียน
อ๋อ
สอนี่ก็ชื่อ
ครับ
ที่ทำงานเรียก เจ้านายเรียก
อ๋อ เรียกสอ
เลยสอหนุ่มทะเบียน ที่ใส่หนุ่มเพราะว่าผมไม่เคยแก่สักที ผมเลยหนุ่มตลอดนะครับ
โอ้ แบบนี้ มาตรฐาน
ชมเจ้าของพร้อมนะครับผม เปี้ยนะครับผม
นะครับ นี่ครับ ก็เลยที่มา
อ๋อ
สอหนุ่มเป็นอยู่
แล้วถ้าเกิดทำอาชีพอื่นจะตั้งชื่อว่าไงนี่
ก็ถ้าว่าตึงแหกับสอตึงแห
สอ
ให้อยากให้รู้ตัวตนคำว่าทะเบียนเนี่ยหลายอย่างนะครับ ทะเบียนรถ ครับผม ทะเบียนบ้าน ทะเบียนโน่นน่ะ อาจวันหนึ่งผมอาจจะไปหาทะเบียนรถหรือทะเบียน พรบ. มาฝากพี่ตอนน้องก็ได้ อันนี้เฮาว่าฝากเด้ เฮาว่าขอย่อ ขออาบ่ได้ นั่นก็คือนะครับ อาจมื้อหนึ่งไปเฮ็ดตึกแห ไปมุดน้ำกับเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์ม อาจจะไปเปลี่ยนช่องเฮฮาพาสะดุ้งก็ได้ เพราะอันนั้นเพิ่นมีแล้ว เฮฮาพาสะเดิด
แวะไปเล่น
เฮาก็สิเฮฮาพาสะดุ้ง
เฮฮาพาสะดุ้งเนาะ
สะดุ้งกับสะเดิด
แวะมาเล่นที่โคราชได้ครับ ก็หรือว่าบุรีรัมย์ก็ได้
บุรีรัมย์พ้อกันเลย ครับ เดี๋ยวจะพามุดน้ำ
โคราชบ่มีหยังดอกครับ มีแต่หมูหันเลย
เขาบอกว่านี่ครับ เสี่ยอาร์มเสี่ยเอ็มครับ รู้อะไรไม่สู้รู้จักกัน
ครับ นี่ คำคมเพิ่นหลายแท้ว่า
เอ้ย บ่คมดอกครับ แพ้มีด เนี่ย เพิ่นได้ไป
แพ้มีดว่าซั่น
เพิ่นได้ไปใช้บริการเนี่ย ผู้จัดการภาค
อย่าว่าไอ้
บัตรหาย
ใช้บริการได้
ไปตรวจงานอยู่
นะคะ ตรวจงาน
บิ๊กซี แมคโครกาฬสินธุ์
อ๋อ
บัตรหาย เพิ่นก็เลยขึ้นไปใช้บริการนำเพิ่นแล้ว
อ๋อ ครับ
บัตรหายนี่เฮ็ดได้ครับ แต่ถ้าบัตรเสียน่ะเป็นตาย้านครับ เสือมันเป็นตาย้าน
โอเคครับ ทุกคนนะ พ้อกันใหม่ครับผม โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ
เซม เซมไปแล้ว
อันนี้อีกอยู่ 1,000 กว่าคน ดันให้ครบหมื่นนะครับ ทั้งช่องสอนหนุ่มทะเบียนนะครับ
โอเคครับ
ตามเสี่ยเอ็มไปแน่นี่ ตามคนสำเร็จไปเนี่ย
ตามเสี่ยเอ็มเนี่ย
แปลงตรวจงาน
ครับ เพิ่นไปไว้ครับฝากช่องนี้ด้วยครับ
ช่อง
ครับผม
พี่น้อง ฝากช่องนี้ เชฟหนุ่มบันเทิง 108 JO2 Official
นี่ รถประจำตำแหน่งบอสโจนะครับผม โอเคครับผม ก็จะได้เดินทางกลับโคราชนะครับผม พี่น้อง มื้อนี้ดีใจหลายนะครับผม ดีใจมากๆ ดีใจที่สุดในโลกนะครับผม มันเว้าเป็นคำพูดบ่ออก <laughs> นะครับ เพราะว่าความรู้สึกที่มีต่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับผม อีหล่านำนะครับผม ดีใจมากๆนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ผมก็จะตั้งใจนะครับเฮ็ดคลิปนะครับต่างๆนะครับ ให้พี่น้องได้ชมดูนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มสายแล้ว เดี๋ยวจะได้กลับแล้วนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ